พี่หนึ่งหนึ่งนะครับเจษฎาเยรเพปานเจษดาพี่หนึ่นนะครับพี่ที่สองนะครับให้รกย้าเนียอไปด้วยนะงานะครับฝากให้เช็ครายชื่อหน่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบางทีรายชื่อตกหล่นนะครับสำหรับนักการแข่งขันเลสิ่วันนี้นะครับ เด็กต้เกจะจัดอัับที่1-3นะชีเซนีเซอร์ไนอลไกเข้าอันที่สน้องซา่าน้องทีนน้องเขียนและน้องพุ่งส่งนะครสนามวันนี้มีความยาวที่อยู่ที่2 3้เมตรนะ กับผู้ชมที่ชมหาทางเฟรนไ์ฟลายของกาลีงานบอลลารับเชฟชินนะครับ2023กับสืน้อยขาถ่ายชิงแชมป์ประเทศไทยเราจำมี2มครับกาลิผาถ่าพระเจ้ารวมถ็จพระเทศพระราชยิพนธ์108น้องมิชาครับน้องมิชากองน้า มาฮะจะเป็นน้องเฟย็ดยุทยาฮะเข้ามาเป็นอันดสนะครับข้าขอัดท้ายครับไปเซิเฟนะฮะเข้ามาสอันดับแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันและเป็นน้องขุนศึกครับนี่ฮะอันดับที่สนะครปิดในรอบเฟ่สามหนึ่งนะครับอผ้าีเหือาม

แล้วตอนนี้ครับแม่ดูคุณพ่อเรียกมือดักกว่ามือเล็กก็มาโอ้นี่ฮะเอ็กหัวหน่อยอย่าไปมองแฟนขาปั้กมองเส้นชายเดี๋ยวลูกเอ๋ยนีหนึ่งศูนย์ ทดสอบหนึ่งสองสามโอเคปุ๋ยโอเคสัญญาณไฟเดีเยรโอเคแล้วโอเคนะทีที่สี่นะครับในทีที่สี่จะมีน้องไฮด้าส์นะครับน้องกู๊ดน้องคิมอุ้ยน้องสิงหานะครับและน้องเรนและน้องดาวินนะครับในรอบนี้เหมือนเดิมครับจัดอันดับที่หนึ่งถึงสามรอบ นี่เลยครับมีทุกวงครับจะก็เป็นช่วงเอเนเกมส์เนอนะเราก็อยากให้พ่อแม่ได้มีส่วนร่วมนะครัในการแข่งขันกับน้องๆด้วยก็สาม,มารถเข้าไปดูนักกาหรือว่าคณลูกของท่าน,นได้ขขนในสถามการแข่งขันก็ครบระยะางครมีหนึ่งสามหนึ่งคนะรับเข้ามาเรียบร้<พ>อยอี่ยุนนะคุณพ่อคุณแม่เล่นเกดักงกวามือเล่นไปมีของกของเล่นแล้วราบอกกันที่เลยอหัอ้ย่ายุนะ จะล้ออมเหื่อยอแต่ก็พี่ตออนะครับสำหรับปีครับเพื่อนๆไปกันลรงไหครับตอนนี้เป็นสนามรับในปีหน้าที่เราจะไปเจอกันพุยภาพภาหนี้สำหรับบาลานซ์ไร้ขาถ่ายในปีหน้านะฮะเราพู้อแมตตี้ฟังเขาเลยโปรแกรมกิงยาวฮะหลากหลายโชวไม่ได้ครับแสดง ลขแสิบนิ้าปสบเ็้าครับอย่าพุ่งเข้าไปครับพม่เป็นไรนะครย่าพุ่งเข้าไปวต้องนก่อนเลยครับเอ้หเดี๋ยวครับันไเป็นองผู้นนี่ครับจักรยานโราไปครับเป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวครับการช่วยแรงบันดนะครับ เขาชิบแ้วเราเลยองไป็นยังเป็นเอาฝ้ายครับเสื้อเียวกแบบนี้นะ ส9ครับเดียชายทดแทรเกียร์มีสามสองเกคับเจดายนัทชบลรอดมานนะครับรายตัวตับครับและดูวิธีการโควดโค้แมตช์แบบน้องเ้อยสองตัในวัยหนึ่งหวนเดือนนะครับเพราะเขาจนสนาม ต้องได้ยนงบอกแต่้คมยเยนตองอเพื่อนดูมาสร้งรายง้น้าและอันดับที่อยครับสบายสมัยแน่นอนสร้ดยออวยโ มีประชาร์ตนะครับเอาเพศกมผให้าชายดกนะเดชายก็ม่ดแน้องออกแบบันกอไกันยู่ผัดกันเข้าโค้งครับแม่แล้วตอนนี้ 1. นกัครับผัดกันขึ้นผัดกันลงฮะ เหลือการนะครับน้องสุดใจนะครับาต่อด้วยน้องน้ออาลิฟา จะเข้ามา,ปเ,าเป็นแบบที่หนึ่งหรือเปล่าในรอบนี้ทั้งหมดเลยนะครับแอ,อนนี้ฟาบง พิธีอาปียหน่สินแล้วถือดอกไม้ไมล้ขอพบเอแดอกมาครับโอเคมาดมาทแทนที่หนึ่งเลยครับอันดับที่2ครับวเ่งักเกียรติยศครับเชิญครับสนิทครับอันดับ2

วิเดินเดินเดินเ้ี่ีกยังไงเนี่ยเราต้ององม่หนทางคือมาโตแล้วโตแล้วน่ปเดินครับดครับประมารอันดับที่8เด็กชายซุปเร์มัดยักษ์ลาน้องซุปเรย์ครับรางวัาอันดับที่8ครับซุปเร์ครับ น้องข็งโต้ครับอยาเดือดร้อาไหมรงวัลอันดับที่สามเด็กชายพีรนัทคายสุเนินรงวัลอันดับที่สี่ต่อไปขอพบ นักกีฬานักกาฟอเขียวขับรถน้อนดิสนีย์ e ปัตติกาเทนราศีน้องชูของทามาด้านอได้เลยครับเราจะมราวให้กับทกท่านฝรั่งเั่งเงยฝรั่ง้ฝรั่งเีและตามมาด้วยรางวัลอันดับที่เจ็ครับเด็กหญิงจ้าโรยคงข้าวขวัญปูลเกษมน้องเอลี

มาแล้วนะครับน hey, ้องมีรามาแล้วโอ้โหคนเก่งของผมนี่ต้องยกนักกีฬาคนเก่งครับตาตาเป็นอะไรขาเสครับปาบอโพเดียมเลยครับเดลยคือมาบนโพเดียมอันดับที่ดีเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนนักกีฬาหญิงนะครับถ้วยคะแนนรวมพระราชทานนะครับเคิวครับ มิราย่องฮินครับน้องดีนธนิดาต้องไดครับตีน้องเชริวครับ94แพ้คะแนนเดียวใจเสมอครับมิราและนักกีฬาคนสุดท้ายบนแท่งรับรางวัลครับ